ดีสวัสดีค่ะ วันนี้เรามานอนที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ อันนี้เป็นห้องพักของเรา จำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อห้อง <laughs> อะไร จำไม่ได้อีกเหมือนกันนะ อะไรฮัทฮัทสักอย่างนี่แหละ อ๋อ Coco Forest นะคะ ห้องหมายเลขหนึ่งเลย เปิดเข้ามาก็ เนี่ยค่ะ เป็นอาคารแฝดเรามีเพื่อนบ้านหนึ่งห้องนะคะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตปิดทีวีแป๊บหนึ่ง น้องเขาหวังดีมาก ปิดยังไงวะทีวี อ่ะ ช่างมันเถอะ เป็นคนเปิดปิดทีวีไม่เป็นนะ <laughs> ความลับแตกเลย อ่ะ เข้ามานะคะ ห้องก็อยู่สบายพอสมควรนะ มีความรู้สึกแบบกระท่อมจริงๆ มันก็จะเป็นค่อนข้างกระท่อมมากหน่อยนะคะ แต่ก็โอเคนะ ห้องน้ำก็สิ่งที่มีให้ก็ทั่วไปนะคะ ที่นี่ราคาพัน พันต้นหรือพันกลางนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะ อ่ะ ก็มีระเบียงนะคะ ออกไปปุ๊บ ป่าเขาลำเนาไพรนิดนึง แต่จริงๆอ่ะ อันนี้ไม่ได้ไกลจากถนนเท่าไหร่นะคะ เข้ามาแต่ด้วยความที่ว่าที่น่านนี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้นะคะ ก็ถึงแม้ว่าตรงนี้จะอยู่ในตัวไม่ได้ไกลจากอำเภอเมืองตัวเมืองปัวเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีต้นไม้มีความร่มรื่นอยู่พอสมควรค่ะ โอเคเนาะ ไปแล้ว บายจ้า